ผลที่ดักมา1อาทิตย์เราได้เท่าไหร่นะครับ
โอ้5 โลเลย
ถ้าหักกระมังก็น่าจะเหลือ5โลก็คือรวมๆแล้ว สวัสดียามเช้ากับ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับวันนี้ลุงนินจามาดักกุ้งเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ลุงนินจา มาดักที่ของหมายใหม่นะครับ หมายตรงนี้มีคนแนะนำมาก็คือจากทีมตกปลาสายเหลืองนะครับ ซึ่งเป็น เพื่อนบ้านที่แสนดีของผมนะครับ วันนี้แต่ว่าตรงนี้จะเป็น หมายที่เขามาดันกุ้งลากกุ้งกันนะครับ ผมจะลองดูว่าที่ผมดักไปเนี่ยมันจะดีแค่ไหน อันนี้จริงคือผมจะดักแบบว่า คือดักทิ้งไว้เลย เช้าเก็บ1ครั้งเย็นเก็บ1ครั้ง ครับ นี่ก็จะมาพบกับชุดแรกของลุงนินจานะครับวันนี้ลุงนินจาดักไว้10ชุดนะครับ10มุ้งก็คือ มุ้งดักกุ้ง10ชุดแล้วลองดูว่าจะได้สัก กี่กิโลในของวันนี้ครับ นี่คือชุดแรกที่ลุงนินจาจะดูนะครับ โอ้ ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ ชุดแรกก็ ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวลุงนินจา เอาลองดูดักใกล้ๆกันเลยนะครับดักแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ดูชุดที่2โอ้โหก็ใช้ได้เหมือนกันครับชุดที่2แล้วครับ พบกับชุดที่3นะครับ โอ เค โอ้โห โอเค ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันหอยติดเยอะมากเลย อ่ะ เดี๋ยวลุงนินจาขอ ไปกู้ทั้ง10หลังขึ้นมาก่อนครับเดี๋ยวจะได้ดูแต่ว่าสรุปแล้วจะได้สักเท่าไหร่วันนี้ครับผม ผลประกอบการเช้านี้ของลุงนินจา ครับ8ขีด เหยื่อมันเน่าครับวันนี้ เสียดายมากเลย
อันตรงไข่ นึกว่ายายนามา
วันนี้เรามาสรุปกันนะครับหลังจากที่ดักกุ้งมา1อาทิตย์นะครับ กุ้งส่วนนี้คือกุ้งที่เหลือ จากที่ผมขายไปแล้วประมาณ3กิโลแล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวผมกับพ่อเลี้ยงพาเพลินจะเอากุ้งตรงนี้ไปแปรรูปต่อนะครับดูว่า ผลที่ดักมา1อาทิตย์เราได้เท่าไหร่นะครับ
โอ้5 โลเลย
ถ้าหักกระมังก็น่าจะเหลือ5โลก็คือรวมๆแล้วก็คือที่ขายไปด้วยประมาณ3กิโลก็ประมาณ8กิโลนะครับ
โอ้อาทิตย์หนึ่ง8 กิโลก็ถ้าคิดเป็นโลละ100ก็800ถ้าขายเป็นถ้วยก็คูณสองก็1,600โอ้
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวจะ ทำกุ้งจ่อมนะครับเนาะ จะแปรรูป เพราะว่าคนสั่งเยอะครับคนสั่งเยอะ
ครับ
นี่ครับโอ้โห สะสมอาทิตย์หนึ่งครับเนี่ยวันหนึ่งก็อันนี้ก็โลโลกว่าแล้วเนี่ย
นี่คือ1รอบนะครับ หนึ่งรอบนี่จะเป็น ถ้ารอบเช้าจะได้เยอะหน่อยแต่รอบบ่ายก็แล้วแต่วันบางวันก็คือแบ่งขายไปบ้างนะครับ